สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop กับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับ ทางรายการเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมือถือดีไลน์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ ครับวันนี้เราพักเรื่องการเมืองสักวันหนึ่งนะครับไปดูเรื่องการศึกษาของชาติบ้างนะครับ เราไปติดตาม การแถลงข่าวของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องการมอบนโยบาย นะครับการศึกษาเรียนดีมีความสุข แล้วท่านยังพูดถึงเรื่องโรงเรียนนานาชาติในบางช่วงบางตอน ติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
ส่วนวันนี้เป็นการประชุมประสานภารกิจนะครับครั้งที่สิบแปดซึ่งในการประชุมวันนี้นะครับก็คงมีเรื่อง ที่เราทำกันประจำก็คือในเรื่องของยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล รัฐมนตรีก็ได้มอบการบ้านนะครับจากที่เห็นในโลกโซเชียลก็คือโรงเรียนนานาชาติมีอัตราเติบโตสูงขึ้นก็เลยให้ไปหาข้อมูลว่าที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นเด็กไทยหรือเด็กจากต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านเลยบินมาเรียนหรือเปล่าทำให้เติบโตหรือเปล่าแล้วก็มอบสปทด้วยมอบสปด้วยในการ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาครท่านอาคมสารศิลปินศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็น ความคาดหวังความต้องการและรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา มีข้อเสนอหนึ่งครับที่น่าสนใจทีเดียว ในที่ประชุมนะครับได้เสนอให้นำนักเรียน ต่างชาติ เรียนรวมกันกับนักเรียนไทยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ภาษาไปพร้อมๆกัน ไปติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ชาติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยกำหนดว่าเด็กทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยจะต้องรับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี อันนี้คือประเด็นที่ ที่เขียนไว้ในพรบหรือพระราชบัญญัติ ทีนี้พอเขียนมาในพรบหรือพระราชบัญญัติก็มีข้อสังเกตว่า ในการจัดศึกษาประเทศไทยทุกจังหวัดจะมีเด็กที่ไม่ใช่สัญชาติไทยเข้าเรียนหรือเด็กที่มีความด้อยโอกาส นะครับ เขาไม่สามารถที่อยู่ใน
ครก็มีค่อนข้างตอนนี้ ความต้องการไทยที่พูดต่างด้าวได้ต่างภาษาต่างชาติได้ที่มันมากกว่าภาษาอังกฤษอ่ะมันมีสูงมองแล้วอ่ะถ้าอาจารย์ลองใช้คืออยากจะพัฒนาเด็กไทยนะอาจารย์ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอะค่ะให้เขาเรียนรวมกันอะแล้ว มีให้เด็กเราอะได้เรียนภาษาเขา ผ่านทางล่ามผ่านทางการเล่นผ่านจากการ
ครับการศึกษาของไทย ที่ยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับ ก็เกิดจากกฎหมายที่ยังไม่รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ หรือพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน ซึ่งยังไม่ได้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ นะครับ วันนี้คงต้องฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเพิ่มพูนชิดชอบครับ ในการที่จะปรับปรุงแก้ไข กฎหมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การแก้กฎหมายนั้นนะครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าในการดำเนินการต้องดำเนินการเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งสามสาม จะเสนอแก้กฎหมายได้ก็คือ หนึ่ง คณะรัฐมนตรี สอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน เพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาสังกัดอยู่นั้นมีสสมากกว่า ยี่สิบ คน เรามีความเชื่อมั่นว่าสามารถดำเนินการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่มีหลายคณะหลายท่านเตรียมที่จะชงเข้าสู่การพิจารณาของสภา ขอบคุณครับ